isuzu ไดเร็คเครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้มาเปลี่ยนลำหน้าใหม่แล้วก็เอาพักของ All New เครื่อง สามพัน มาใส่นะคะ แล้วก็ใส่ไฟไดนิโตะนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นพักของ All New เครื่อง สามพัน นะคะ นี่ค่ะ เอามาผ่านะคะ แผลผ่าอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ คือถ้ามองข้างล่างนี้จะไม่รู้ว่าผ่าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ข้างหน้าก็เดินเป็นเลสนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าเดินเป็นเลสหมดเลยนะคะ ช่างกำลังเก็บงาน ค่ะ ใส่ท่ออ่อนด้วยนะคะ อันนี้ท่อเดิมนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ท่อเดิมลำมันจะเล็กลำประมาณสองนิ้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า ท่อบนจากสามท่อนมันจะเหลือสองท่อนนะคะ มีท่อนหน้าแล้วก็ท่อนกลางนะคะ แล้วก็ ท่อนท้าย อันนี้ท่อเดิมมันนะคะ ท่อเดิมลำท่อเขาจะประมาณสองนิ้วนะคะ เห็นไหมคะ ลำท่อจะเล็ก มาเปลี่ยนลำข้างหน้าใหม่จะเป็นเลสสองนิ้วครึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนแต่คอ คอลงมาใส่น้ำแปนแล้วก็มีท่ออ่อนนะคะ นี่ค่ะ ท่ออ่อนนะคะ แล้วก็พักเดิมออนิวเครื่องสามพันผ่านนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ ค่ะ ใส่ไฟไดนิโตะนะคะ นี่ค่ะ ไม่ดังนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้ามาจากบ่อวินนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ